มากินขาหมูเยอรมันจาก ไร่ภูนับดาว ที่แม่กินเหลือไง แล้วก็เอากลับมา แล้วก็เมื่อตอน บ่ายโมงอ่ะ บ่ายโมงครึ่งอ่ะ อุ่นมากินแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นน้ำแข็งก็เลยตั้งไว้แล้วก็เนี่ยไปอุ่นใหม่ นี่ ขาหมูเยอรมัน กระดาษมันเป็นแบบซื้อแบบแพง ซื้ออันนี้น่ะ ฝอยทองอบแห้ง279เอามาใส่กระปุกได้แค่8กระปุก บอก200อันไม่รู้ต่อหลายปะไม่ได้นับ สั่งจาก TikTok อ่ะ เนี่ย ไร่ภูนับดาว น่าเที่ยวอาหารอร่อย วิวสวย เขาเป็นเกษตรกรจริงๆนะ เขาเลี้ยงวัวตั้ง400ตัว แต่เขาอะน้ำนมอะ ที่เขาเลี้ยงวัวเพื่อเอาน้ำนมวัว แล้วไปขายอะมันได้เงินนิดเดียวมันขาดทุนก็เลยเอามาแปรรูปเป็นอาหารไง ทำเป็นไอติมทำเป็นนม ทำเป็น เบเกอรี่ เอามาแปรรูปไง เจ้าของไร่เขาอายุ24เองเก่งมาก เนี่ยจักรยานเนี่ยขาหมูเยอรมัน ไม่ใช่แบบไก่กานะ เขาอย่างกับสวรรค์เลย เมื่อวานไปอ่ะมีความสุขมากเลย ขาหมูเยอรมันอันนี้มันบด น้ำจิ้มเขาอร่อย อันนี้มันจะเป็นแบบ คล้ายๆผักกาดดองอ่ะ ผักกาดดอง เนี่ย ก็ข่าวมันตอแหลไง ข่าวเชื่อถือไม่ได้ มั่วไง ก็ฉันก็คิดเหมือนเธอจตุพรแล้วฉันโทรไปไง โทรไปสายแรกฉันดูใน Google เนี่ยไม่มีคนรับพออีกสายนึงมีคนรับ ฉันเลยถามเขาบอกว่าจะไปกินคาเฟ่ได้ไหมคะกินอาหารเนี่ย เขาบอกได้ค่ะ ฉันก็เลยให้ตากล้องพาไปเลย3 ชั่วโมงครึ่งถึง โอ้โหยังกับสวรรค์ ที่สำคัญอาหารอร่อยและไม่แพงอะ นมร้อนเขาอะ35 บาทถ้วยหนึ่ง นมร้อนอะ แล้วดูแล้วเนี่ยขาหมูเยอรมันเนี่ย ขนาดเมื่อวานกินไปแล้วแล้วเช้ากินไปแล้วรอบหนึ่งนี่รอบที่สอง อ๋อกลับมาถึงบ้านบ่ายโมง แล้วก็กลับมาถึงบ้านบ่ายโมงแล้วแม่ก็ ไลฟ์สดใน TikTok ก่อน แล้วก็เหนื่อยมากนั่งหลับตรงนี้ หลับร่างกายไม่ไหวหลับครึ่งชั่วโมง ใครไปมันใกล้สระบุรีมวกเหล็ก มวกเหล็กสระบุรี ไม่อาหารเขาอร่อยแล้ววิวสวย เขาเลี้ยงวัว แต่ก้องยังจะซื้อวัวเขามาเลี้ยงเลย แต่ตัวเมียเขาไม่ขายนะเขาขายแต่ตัวผู้ แต่ก้องก็เลยบอกว่าถ้ามี10 ตัว แต่ก้องอ่ะ จะขับรถ ไปขนเองแต่ค่าน้ำมันรถไปกลับก็ต้องมีละ 3,000 บาท 3,000 บาทค่าน้ำมันรถอ่ะ เพราะว่าถ้ามันได้ น้อยมันไม่คุ้ม ตอนนี้เขาจะขายให้เราได้แค่6 ตัวแต่ก้องจะซื้อวัวกับเขาอะ ซื้อมาเลี้ยงไงเพราะเขามีวัวตั้ง400 ตัว น้องเขาอายุแค่24เองอะ น่ารัก น่ารักมากจูงแม่เดิน หาสติ๊กเกอร์ไป ติดกระป๋องกระป๋องมันแบบ มันเป็นกาวเนาะ เป็นกาวแล้วก็ เห็นไหม จะให้ดูไงว่าฉันซื้อ สั่งฝอยทองจาก TikTok มาฝอยทองอบแห้ง ไม่ดีเจ้านี้แพงชิบหาย มา200 อัน200 อันอ่ะ200 อัน ประมาณ280อ่ะได้แค่ เนี่ย6 กระปุก กระปุกใหญ่6 กระปุก ดูเด้ กระปุกเล็ก2 กระปุก280แล้วบวกค่ากระปุกอีก เจอสติ๊กเกอร์ ปิดตรงนี้ <laughs> เอาติดสักหน่อยก็ได้เนาะ เท่ากับว่ากระปุกนึงเนี่ย35 บาท เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย อยากให้ดูเนี่ย แพงเนาะเนี่ย35 บาท ลองสั่งมากินไงเมื่อก่อนสั่งเป็นแบบที่เขาเป็นกล่องๆดีกว่า อันเนี้ยเราเอากระปุกเราใส่กระปุกไปนึงก็15 บาทละ เนี่ย แล้วมันเป็นเศษ เป็นเศษ ไม่ดี เดี๋ยวโทรไปด่ามันก่อน ไม่คุ้มเลย เพราะว่ามัน280อันนี้6กระปุกใหญ่อ่ะ4 4 4 6 24 40 4 6 24แล้วนี้60เนี่ยกระปุกละ30ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย โทรไปด่ามันดีกว่า ถุงเมื่อกี้อยู่ไหน กล่องเอามาด่ามัน เนี่ยแล้วเละๆแบบเนี้ย เละๆแบบเนี้ยไม่เป็นเละๆแบบเนี้ย มีเบอร์โทรป่ะ มีเบอร์โทรป่ะ มาจากเพชรบุรีด้วยนะ086เดี๋ยวดูที่เบอร์อะไรจะโทรไปด่ามันเลย เบอร์เล็กมาก เดี๋ยวโทรศัพท์มาสแกนดู เบอร์เล็กมาก 0863200483 เลขอะไรวะ 3200483แย่มาก 3200483ทำไมไม่ ไม่ดี ก่อนนั้นน่ะซื้อเป็นกล่องอะดี เขาจะใส่มากล่องละ9 อันอีเจ้าเฮียนี่ไม่ดีไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะ จะโทรไปด่ามัน มันแพงเลยเด็ สวัสดีค่ะนี่แม่ลีน่าจังนะฉันสั่งไอ้ฝอยทองอบแห้งจากเธออะ แล้วก็มาถึงอะมันเละๆอะเละๆอะต้องปึกประมาณ100 กรัมอะ
อ๋อใส่กรอบเหรอ
มันไม่ได้เป็นก้อนไงเธอมันเละๆอะเป็นเศษๆอะ รู้จักลีน่าจังไหมคนที่ออกทีวีบ่อยๆอะ
อ๋อค่ะ
ฉันสั่งของเธอมา200 อันที่ว่าเกือบ300 บาทอะ
อ๋อ เดี๋ยว มัน สงสัยคนส่งจะโยนแรงไปหน่อยเดี๋ยว
มันเละๆอะพี่ปกติอะฉันเคยสั่งเจ้าหนึ่งที่เพชรบุรีมานะเขาจะใส่เป็นกล่องกล่องกล่องหนึ่ง9 อันนะแล้วก็มี20 กล่องนะอันนั้นเจ้านั้นน่ะดีมากเลยไม่มีเละแต่ของพี่มาน่ะพี่ใส่ถุงไงใส่ถุงแบบว่าถุงซิปใช่ไหมแล้วก็มันเละหมดเลยอะ
มันน่าจะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่จะรับผิดชอบยังไงจะโอนเงินคืนฉัน สัก50 บาทหรือว่าจะส่งของคืนมาให้
โอนคืน50 เหรอคะ
เพราะว่าฉันมีถ่ายอยู่เนี่ยตอนนี้ฉันไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวฉันเอาให้ดูเพราะว่ากำลังไลฟ์สดอยู่ไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโอนคืนให้ก็ได้ค่ะตรงไหนเนาะ
ฉันบอกเบอร์บัญชีพี่ก็แล้วกันนะเนี่ยพี่ดูจากช่องฉันได้ฉันกำลังไลฟ์สดเพจข่าวโหดอ่ะ005
พอดีเดี๋ยวไม่สะดวกจดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันส่ง SMS ไปให้พี่นะ
เดินตลาดอยู่
ส่งข้อความทาง SMS เบอร์บัญชีฉันน่ะ
ได้ค่ะ
มือถือพี่จะมี SMS เนี่ยฉันจะส่งไป
หมายเลขบัญชีหมายเลขบัญชีอะไรคะ
005
005
1108
1108
280
280
ชื่อบัญชีลีนาจังจันจากสิกรไทย
กสิกรลีนานะคะ
จากพี่จังจันจา
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคนะ
อันนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวโอนแล้วเดี๋ยวโอน50นะคะ
50 บาทก็พอไงเพราะว่ามันเป็นเละๆประมาณ100 กรัมอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวโอนให้เลย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่า
ทีนี้ถ้าเราจะสั่งเราอย่าไปสั่งแบบนี้เลยมัน200 อันนะเราสั่งเป็นแบบเขาใส่เป็นกล่องกล่องกล่องละ9 อันละ20 กล่องคุ้มกว่า คือ20 กล่องมันจะ9 2 18 180 อันแต่มันไม่เละไงอันนี้มันเละไปประมาณถ้าตีดูเป็นอันก็เละไปประมาณ20 อันน่ะ อันนี้เขายังคุยง่ายเขายอมคืนให้เรา50 บาท50 บาทก็เป็นเงิน กินก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่งแล้วจริงไหมคุณผู้ชม บางคนดัดจริตอุ้ย50 บาทอย่างอ่ะ50 บาทก็เป็นเงินกินก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่งแล้วอะ มันเงินทั้งนั้นน่ะ จริงไหมคุณผู้ชม พรุ่งนี้จะไปแจ้งความ ให้ตากล้องถ่ายเอกสาร จะไปแจ้งความจับคน โกงฉันไป300,000 กว่าบาท 320,000แต่ฉันทวงกับมัน มันไม่ยอมรับโทรศัพท์ฉันไม่อ่านไลน์ฉัน2 เดือนละทวงกับมันอ่ะมันไม่ได้แล้วต้องรีบไปแจ้งละ คนสมัยนี้มันก็เหี้ยเนาะ เราเป็นคนใจดีไงเราสั่งของมันไงแล้วเราโอนเงินให้มันไปก่อนไง เขาบอกปาร์ตี้ก้ามปูที่ถูกตำรวจรวบมีนักแสดงซีรีส์หน้าหล่อและอินฟูชื่อดัง ร่วมอยู่ในกลุ่มด้วย ท็อปมาจินแม่ให้ดูที่หนูถามแม่ไงว่าไอเนี่ย ไอ้ฝอยทองกรอบอ่ะเนี่ยอบแห้งเนี่ย280เนี่ยแม่ก็เอามาใส่นี่กระปุกของแม่นะ แม่กระปุกของแม่ที่ว่าเมื่อก่อนซื้อมา500ใบอ่ะแล้วมันเหลืออยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอดีแบบสติกเกอร์ที่เราเอาออกอ่ะ มันพอเอาออกแล้วมันก็แบบเป็นคราบแม่ก็เลยเอาสติกเกอร์อันนี้ที่เรามีอยู่มาแปะตรงคราบ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแจ้งความแล้วก็ไปแจกตำรวจ เนี่ยไปแจกตำรวจไง เห็นแล้วป่ะ ท็อปมาจิ้นเห็นไหมลูกรัก เนี่ยแพงนะนี่กระปุกของแม่นะใบละ15 บาทฉันสั่งมาที500ใบถ้าไปซื้อก็ใบหนึ่ง30 บาท เนี่ยท็อปมาจิ้นดูเลยเนี่ย300เกือบ300 บาทได้แค่เนี้ย แล้วก็เศษอย่างเงี้ยมันแพงไหมล่ะ เนี่ยท็อปมาจิ้นเห็นไหมป่ะเนี่ย แพงมากเลยนะเนี่ย อันนี้มันกระปุกเล็กไงกระปุกเล็กไง แพงไหมท็อปมาจิ้น แพงมาก <coughs> คุณสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กล่าวภายหลังยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอยกเลิก MOU 2544 ถึงเงื่อนไขการลงถนน บอกว่าผมอายุมากแล้ว นี่คือประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ทำอะไรงวดนี้ต้องทำด้วยความระวัง สู้ครั้งนี้ถ้าจะสู้ในที่สุดแล้วต้องชนะลูกเดียวเราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนทำจนกระทั่งสุดขั้นตอนสุดซอยแล้วยังไม่รู้เรื่องก็จะทะลุซอย ถูกต้องท็อปมาจิ้นเจ้าที่แล้วอ่ะที่แม่สั่งอ่ะมันจะใส่เป็นกล่องๆใช่ไหมแล้ว20 กล่องไง แล้วที่แม่บอกหนูว่าตกกล่องละ13 บาทไง มัน260เจ้านี้แพงกว่าด้วยเจ้านี้280 200 อันแต่เอามาแล้วมันลูกเล็กไง จับแล้วมือยิงหญิงวัย15สาหัส อ้างไม่ได้หวังเอาชีวิตแค่ต้องการยิงขู่ด้านพ่อคนเจ็บสุดเศร้าหมอแจ้งข่าวให้ครอบครัวทำใจ จตุพรบอกคุณแม่ครับขอความรู้เรื่องกฎหมายคุมขังที่บ้านที่ฟังเขายังกฎหมายยังไม่ได้ออกมา เขาก็ทำขึ้นมาเพื่อจะต้อนรับยิ่งลักษณ์ชินวัตรไง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วคุกมันเต็มไง คุกล้นเลยอ่ะยิ่งเข้ามาจับพวกแม่ค้าออนไลน์ ขายตรงแบบ ดิไอคอนอย่างเงี้ย ดูเห็นหรือเปล่าคนเข้าไปอยู่ในคุกเต็มเลยอ่ะ จบที่ศาลอี้แทนคุณไม่สถานฟิล์มรัฐภูมิกูฟ้องลั่นเอาคืนแน่กุมความลับไว้ ส่งไลน์ไปหามันมันก็บอกมันก็ครับแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันก็หนีกลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยถ่ายมาให้เราไปนั่งรอโรงพักไอ้เหี้ยเนี่ย ด็อกเตอร์หมอผีหมอกระดูกพูดชัดหลังเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์กระดูกคอน้องผิงพร้อมชี้โอกาสเสี่ยงชีวิตมีสูงแค่ไหน หมอนวดเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย มีคนบอกให้นวดบอกไม่เอาฉันไม่ชอบเลยฉันกลัว เพราะว่าอาจารย์ที่มหาลัยรองอธิการบดีเป็นผู้ชายนะ เขาไปชอบไปตีกอล์ฟมาแล้วปวดหลังเขาก็เลยไปให้หมอนวดแผนโบราณนวดแหละนวดไปนวดมาน่ะเป็นอัมพาตเลย ต้องนอนอยู่โรงพยาบาล2 เดือนลุกไม่ได้ต้องผ่าตัดหลังเลยนะ เขาบอกอยู่ยิ่งนิ่งใช้ชีวิตปกติอย่าตอแหลว่าไม่ได้อยู่ในงานเขาจับตอนหล่อนกำลังลอยอยู่เลยอย่ามาแอปเกิดอะไรขึ้นเหรอ อันนี้ คุณหญิงกอบโกยพูดถึงใคร เนี่ยคุณหญิงกอบโกยไม่รู้นางพูดถึงใคร สุภัตราบอกของไม่ใช่อันนี้มันแบบ TikTok เดี๋ยวนี้ถ้าละวันหนึ่งเราสั่งเยอะเขาไม่เก็บปลายทางเราต้องจ่ายสด ไม่มีการเก็บปลายทาง โอ้โหนี่ไง <coughs> อุ้ยสนธยาอร่อยท็อปมาจิ้น น้ำซุปอร่อยมากฉันกินไปเดี๋ยวฉันให้เธอดูใบเสร็จพอดีเขาให้ใบเสร็จฉันมานะ แล้วก็เสร็จแล้วฉันให้ตังค์ไปแล้วนะ แล้วลูกน้องเขาเอาเงินมาคืนฉันนะ เขาบอกเจ้าของร้านไม่เอาตังค์ค่ะ ดูเด็ทับมาจิ้น ดูเด็ เลยพวกนั้นน่ะไปทำคลิปด่าฉันน่ะ ด่ากูทำไมวะ ฉันไปไล่ภูนับดาวเขาก็ไม่คิดตังค์ฉันนะ 2,000 กว่าบาท เขาบอกว่าผมอยากเลี้ยงคุณแม่น้องคนอายุเนี่ยทับเห็นไหมลูกรักทับเห็นไหมลูกรัก600เท่าไหร่ลูกรัก เขาเก็บค่าแว็กนะ สนธยาเจ้านี่เก็บค่าแว็กนะ ลาดพร้าววังหิน76เขาเก็บค่าแว็กนะหม้อไฟ250ข้าวเปล่า2ถ้วยถ้วยละ10 บาทน้ำลำไยถ้วยละ35 บาท2ถ้วย70กากหมูเจียว35เนี่ยทั้งหมด668 บาท แล้วฉันให้ตังค์เข้าไปเขาบอกว่า เขาตังค์มาคืนเลยฉันจ่ายไป700อ่ะเขาตังค์มาคืนขอซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยว2ถุงไม่คิดตังค์ เอาตังค์มาคืนฉันจ่ายไป700แล้วเขาก็เงินมาคืนบอกเจ้าของร้านบอกไม่คิดตังค์ค่ะ ร้านสนธยาเนี่ย แล้วอร่อยมากลาดพร้าววังหินอ่ะ อร่อยมาก นี่ไงพริกเขาแม่ยังเอามานี่เลย เนี่ยพอดีไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวกับอันที่เหลือเนี่ยอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเราก็เลยเอาขาหมูมากินก่อน นี่ไงครับเห็นไหมลูกเนี่ยพริกที่แม่ปรุงเมื่อวานน่ะเอาใส่ถุงมาเดี๋ยวจะมาถ่ายถุงละ กินไม่ลงวันนี้กินไม่ลงกินไม่ลง อันนี้นี่เนี่ย ขาหมูเยอรมันเนี่ยอันเริ่มเลยแล้วนี่น้ำจิ้มของเขาแล้วก็นี่ มันบดแล้วก็ผักกาดดองไงแล้วนี่เนี่ย ครัวซองแมคคาเดเมียโอ้โคตรอร่อย คือเป็นคนที่แบบยังไงอะถ้ามาจิ้มแม่จะไม่กินอะไรนะไม่กิน เบเกอรี่ไงเป็นคนไม่ชอบกินเบเกอรี่อ่ะโอ้โหแต่ไปกินเบเกอรี่ของไร่ภูนับดาวถ้าไปเที่ยวนะลูกรัก พอกินปุ๊บมันโคตรอร่อยเลย คือกินปุ๊บมันโคตรอร่อยมันใช่เลยอ่ะ มันใช่เลยอ่ะ มาดูคุณสนธิลิ้มทองกุลกัน อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ หูคนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนมาประมาณดูด้วยสายตาประมาณ500คนน่ะ โอ้แสดงว่ายังมีพลังเยอะเลยนะ ไม่ต้องรักเราขอแค่รักชาติ คนมาเยอะเหมือนกัน เซฟเกาะกูดเกาะกูด คุณสนที่เก่งมากนะแม่ยังเดินไม่ไหวเลยวันเนี้ย มันเหนื่อยอ่ะ แม่ออกไปธุระข้างนอกอ่ะแล้วเหนื่อยมากแม่เหนื่อยมาก รอแจ้ง4ข้อหา หนุ่มวัย37ปีขับรถมาสด้าสีแดงแหกด่าน ขับรถขณะเมาสุราขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานและทำให้เสียทรัพย์ต้นเหตุตำรวจจราจร7นายตามไปกระทืบผิดคันเนอะ